โอเคครับสวัสดีทุกคนทุกท่านพบกับผม
โอ้โห
PhonKunG และนี่อยู่กับเราเหล่าห้าบุรุษเกย์ครับ ซึ่งจะมาพิชิตเกม หก พี เอ็ม นะครับผม ซึ่งคนสร้างนะผมก็จะแปะขึ้นให้แล้วกันนะครับคือผมให้เครดิตเขาแล้วนะ อ่า นี่เลยห้าบุรุษเกย์นะครับ เดอะแบกคือพี่นีโม่นะครับผม แล้วก็ที่เหลือลูกกระจอกครับ
บุรุษเสาหิน
ที่เหลือลูกกระจอกไปเข้าเลย
หันหลังไปแล้วเจอนีโม่
จ้าเอวทำไมครูจมูกบวมจังเลยโดนผึ้งต่อยมาหรือเปล่าวะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
อ้าวลืมแท็บเล็ตอีกเนี่ยวันนี้นะครับเราต้องไปเปิดประตูให้หมดนะครับผมเพราะคุณนิโมเขาสั่งไว้นะไว้ให้เราเปิดประตูให้หมดทุกประตูนะครับ นี่นะครับผม เรามากันสิบตีนสิบมือนะครับผีแค่สองมือสองตีนนะผมไม่ทำอะไรเราได้ เราต้องขึ้นไปชั้นที่สามนะ
ขณะนี้ได้เกิดการตั้งใจกระทืบผีครับ
พากันกระทืบผี
โอเค
นิโมนะครับรอผมนะครับตอนนี้ครับ
จริงเราวิ่งสวนผีได้อ้าวโดนล็อก
อ้าว
เอ๊ะโดนล็อก
ที่อะไรวะ โอ้โห อุ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อ้าวเรื่องของกู
คุณนีโม่ก็
เอาเชี่ย วิธีเอาตัวรอดจากครู
เรายอมโดน
อ๋อ
jump scare ก็ได้นะเพราะเราจะไปเกิดชั้นสองมีหก
และห้องประตูติดยันสีแดงนะครับผมจะเป็นห้องที่ปลอดภัยและเศษนำเศษผมผสมตะปูไปเผา ตัดไปครับไปรุ่น กูไม่กลัวหรอกครับผีมาเถอะเดี๋ยวกูเตะชัวร์นี่ไงเอ้ยวายวาย เอาใครตายวะ เอาโดนผีเกย์โดนผีเอาเรียบร้อยหายไปสองคนนะจังหวะนี้โดนผีเกย์เรียบร้อยครับจังหวะนี้ได้ไงต่อจ้าเอ๋ยมาทำมาตรงนั้นอ่ะ
ผีคน
ผมเผาแล้วหนึ่ง
เกย์
ผมเผาแล้ว
เอามันติดบั๊กครับผมมันติดบั๊กนะฮะตอนนี้ผีติดบั๊กนะครับผมตอนนี้
เผาแล้วผมเผาแล้วหนึ่ง
อ้าว เอามันไม่กล้าผมบอกคุณดู ว้าวไอ้เหี้ยมันไล่กูวะเลย เอาไม่เหลี่ยมไงผีแม่งเหลี่ยมไงคนดู ผีแม่งเหลี่ยม นี่คือ
คนอ้ายคนโดนเต็กตูด เอ้ยอ้ายคนโดนเกตูด
โดนเกย์ครับโดนเกย์โดนผีเกย์ครับ เมื่อกี้แม่งหลอกผมครับ โอ้มันจะเกย์กูแล้ว เออเอ้ยมันเกย์ หรือเปล่ามันเกย์หรือเปล่าไปแล้วไง
เออ
เรียบร้อยโดนเกย์หมดฮ่ากูรอดอยู่คนเดียวอ่าโดนอุ้ยคุณนี้โมดแบก
ทำอะไรอยู่คะ
เอาถามกูอีกว่าทำอะไรอ่ะ เอ้า เกมนี้ผีมุดดินได้ด้วยเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมนี้
วิญญาณยางมาต่อย
เกมนี้ผีแม่งมุดพื้นได้ด้วยว่ะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะเราต้องไปหายามนะคนดู โอ้คุณนิโมมีซิกแพคด้วยอ่ะแม่งโคตรเฟี้ยวเลย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
เออก็กูวิ่งมาดิเหนื่อยชิบหายเลย
เจอครูสมรศรีละสิท่า ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
แม่งตายหาไป เพลง ได้ดูดูหน้าครูโอ้โหอย่างสวยอ่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
กูคือผู้ชาติชื่อไทย อ้าว มันเงยหน้าขึ้นฟ้าทำไมนั่นน่ะมัน ว่าแต่ทำไมยามไม่มาด้วยล่ะครับ ยามมีไม้อ่ะพวกผมไม่มีอ่ะ
เอามันบวกกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยามเขาได้รับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะได้รับกรรม
อ๋อรับกรรมโอเคโอเค ยามแม่งปล่อยให้นักเรียนขึ้นมาเองได้ไงวะ อ่า มาสี่นะครับหายหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าออกเกมไปแล้วหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะครับผมมาดูกันนะครับคนดูเขากำลังดึงเราอยู่ซึ่งตอนนี้เราไปแบบเร็วนะครับผม
โดนผีเอาด้วย
ขึ้นไปเลยนะครับตอนนี้ขึ้นไปเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อยมากๆเลย วิ่งมาสิบกิโลพรุ่งนี้ฉันไปต่างจังหวัดกลับมาเลยเลยอ่ะเอากุญแจนี่ห้องไปไว้อยู่ห้องนาฏศิลป์ อยู่ที่ห้องนาฏศิลป์นะครับตอนนี้กุญแจนะครับผมครูวรินทร์ ผมฝากกุญแจไว้อะไรวะ ไป อ๋อโอเค ผมมานาต่างจังหวัดอ่าไปทำธุระกับครูศิรินทร์
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
นิโมเขาวิ่งไปไหนแล้ววะนั่นน่ะหายซะเร็วเลย นิโมหายไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ
จะถึงตึกแล้ว
โมเขาโอ้โหขยันวิ่งซะด้วยเราเนี่ยทำการวิ่งแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ถึงตึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนคุณนิโมเขาจะเจอกับพี่บาสนะครับผมเอ้ยไม่ใช่พี่เบส
ไม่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 จริง
อุ้ยหักคอด้วยว่ะมายากลอะไรวะเนี่ย ผมหลุดอ้าวเรียบร้อย มายากลหลอกเด็ก เอาขำอีกโดนมากี่เม็ดวะเนี่ย
เกมนี้ดีของมันล็อกอยู่ห้องเดิมเลยจำง่าย
จัดไปกระทืบกันเถอะแค่ผีตัวเดียวเอง ไปกระทืบมัน
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหไปกระทืบมันเถอะตายสองแล้วครับผมจังหวะนี้
เออ
ไปเราไม่กลัวเราไม่กลัวแล้วมันทีโพสไปไหนเราไม่กลัวนี่จู้ครับผมนี่รู้จักเปล่าจู้ครับผมจู้กูไปแล้ว
เออ
ไอ้ใครตายหาตายไปกูไม่สนครับได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
มันกดไป
แล้วก็ไปไหนต่อนะ
ลงมาข้างล่างโอ้ย
ไอ้ผีตัวเองจะกลัวมันทำไมเนาะมัน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยโอ้โห
เออ
กว่าจะได้มา
แล้วก็ต้องไปตึกพยองทองดิโมเขาเหมือนว่าจอจะบักนะมาไม่ได้ครับ เราจะเป็นคน เราจะเป็นจิตอาสาขึ้นไปเองซึ่งมากับพี่พลนะครับผมน้องๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีผีฆ่านะครับผมซึ่งน้องๆโดนฆ่านะครับส่วนกูวิ่งหนี ทีเหรอ นี่พี่มีกุญแจอ่ะเขาเปิดดิอย่าอย่าเปิดอย่าเปิดสวนกันไม่งั้นมันไม่ได้ ว้าวไอ้นี่ได้เลยครับโอ้โห
อืม
เกมทำมาดีนะครับผม เออ เดี๋ยวของมึงเหอะกูไปกลับบ้านเฮ้ยไอ้ชี้ยนี้เฉยเลยคุณนีโม่กลับไปตึกเดิมเอ้ยไม่ดิต้องไปห้องห้องห้องข้างหน้านี้ปัดเอ้ยหมวดคณิตศาสตร์พูดผิดครับผม นั่งลงสิ
ผม
ได้สิ แต่นายเนี่ยต้องทำข้อสอบนะ
ได้ครับ
ได้ครับได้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  ง่ายเลยเดี๋ยวฉันมีรางวัลให้ด้วยอ่ามันจะให้รางวัลเรานะครับข้อสอบสำหรับเด็กดื้อจะเป็นยังไงไปดูนะครับสามสิบเอ็ดนะครับง่ายๆดีข้อนี้นะครับเหลือสิบแปดนะครับ แปดสี่แปด ห้าห้าหรือสาม บ้าคูณสองสามสิบยี่สิบหารสองจะเหลือประมาณ
แรก
โอเคถูกหมดแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย เหี้ยมึงทำไรอ่ะมึงเอากุญแจมาจากปากโอเคผ่านหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ผ่านหมดแล้วนะครับ
โอเค
แล้วเราต้องไปไหนต่อ
ไปหา ไปหายาม
ไปหายามนะกูว่ายามน่าจะตายหาม
พี่ยาม
ยามเอ้า
เฮ้ย
ออกตาดำเชียว
ยามเป็นไรยามยามมันตายแล้ว เฮ้ยแล้วตอนนี้นะครับผมไม่ทำการมา part ที่สองนะครับก็คือมา story ต่อไป เรียกว่า story ดีกว่าอันนี้เป็นด่านอะไรพี่นิโมท่อระบายน้ำเหรอ
รออีกแล้วใช่ไหม
ใช่ด่านสุดท้าย
ตอนนี้มาด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม
ดูอีกแล้ว อ้า
แต่ผีตัวนี้ค่อนข้างจะไวนะมันไวกว่าผีตัวอื่นในสำหรับผมอะเพราะผมหนีไม่ค่อยทัน
มาทางนี้ พี่นิโมเขาน่าจะจอบักนะครับตอนนี้เขายังไม่มา มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนะครับผมมันมาแล้วมันเล่นเพื่อนกูไปสองตัวแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่กูมาพีที่เรียบร้อยมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
เราแนะนำให้เดินตามท่อไปมันจะเจอง่าย
อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมามาดิมาดิเรียบร้อยโดนน้องหนีน้องวิ่งน้องวิ่งตามเปียมันลากกูลงน้ำเนี่ย เห็นแล้วครับผม อืมเล่นกูอีกเออทันแล้วแล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนไปทางซ้าย
ด่านเนี้ยทางมันเยอะเหมือนกันผมไม่รู้หรอกว่าทางมันอยู่ไหนบ้างอะแต่ท่อมัน รู้สึกจะอยู่แถวๆสุดทางเดินหมดเลยท่อพวกเนี้ย
อันนี้ไง ว่าแล้วกูว่าแล้วกูโดนเลยน้องผีอยู่ตรงนี้ได้ป่ะน้อง น้องไปยังวะ นี่ไงน้อง ร้อย ร้อยน้องเรียบร้อยละ เพี่พี่ไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวพี่ดูแลวให้เดี๋ยวพี่ดูแลวให้ถ้าผีมาเดี๋ยวพี่บอก น้อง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 ขึ้นมาน้องขึ้นมา ท่อนะตรงนี้มีท่อนะ เรียบร้อยโอเคผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย อุ้ย
หาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครบแล้ว
ต่อไปต้องหยิบบันไดไปต่อขึ้นขึ้นไปทางออก
อ๋อคือหยิบบันได ผีมันจะไม่ชุบออกมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ออกมาตอนนี้จะไม่มีผีละก็คือถ้าผ่านตรงนี้ได้ปุ๊บคือจบเกมเลย
โอเค โอเคเรียบร้อยกด E เลย โอเค อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่ะผ่านแล้วก็คือจบแล้ว
โอเคนะครับผมผ่านแล้วนะครับเย้ โอ้ผ่านแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะจบเนี่ยคือแบบ โคตรยากคนดูจริง นี่ไง
ถึงบ้านแล้ว
อ่านแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
แล้วครับผม แม่ผมกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
แม่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ไอ้น้ำโคตรเย็นเลยว่ะแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยกูก็เปิดเย็นนี่ว่ะไอ้นอนดีกว่าเว้ยเหี้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะไล่เนี่ยเหนื่อย อะไรเด็กๆวะนั่นน่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยมันเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันคือเหี้ยอะไรวะ โอ้ย เย้ตอนนี้นะครับผมเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณนีโม่มากนะครับที่มาแบกเรานะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมนี่นะครับเป็นชื่อผู้สร้างเกมนะครับผมนะ นี่เลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมนะคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะอย่าลืมเข้าใจคนละใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมมาต่อ อี พี หน้าครับผมนะสามารถให้ผมมาต่อได้นะครับผม โอเคไปแล้วครับผมเจอกัน